วันนี้ผอ.พี่เติ้ลของเราพามาสัมผัสประสบการณ์บางลำพู Food Good Taste นวัตกรรมการท่องเที่ยวชุมชน ผ่านอาหารย่านเมืองเก่า ส่วนหนึ่งของโครงการประสบการณ์แสงสีเสียง เล่าเรื่องการท่องเที่ยวชุมชน ผ่านอาหารย่านบางลำพู โดยวิสาหกิจชุมชนเสน่ห์ย่านบางลำพูที่ได้รับทุนสนับสนุนจาก NIA จุดเด่นของโครงการนี้คือการออกแบบเมนูร่วมสมัยจากรากเหง้าอาหารพื้นถิ่น ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีด้านแสงสีเสียง และเสียงบรรยากาศจากชุมชน เพื่อถ่ายทอดอัตลักษณ์ของชุมชนบางลำพู นี่เป็นครั้งแรกที่การท่องเที่ยวชุมชน ถูกยกระดับให้เป็นประสบการณ์มูลค่าสูง จะมีเมนูอะไรมั่งไปดูกัน เมนูลำพูซันชายหลากหลายเครื่องว่างข้าวแช่อย่างบางลำพู หอมยี่หร่ารสล่ำลือ อิ่มรสมือครัวบ้านเราเคล้าเครื่องเข้าเส้น
คลุก
กลมกล่อมพอดีคำไหหลำหวานเย็น ขนมเกสรลำพู เมนูน่าอีสมากทุกคน และสำหรับใครที่สนใจไปสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ ทักกันไปจองได้ที่เพจเสน่ห์บางลำพู
ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ